ผมขอแจ้งอะไรสักนิดนึง คลิปเนี่ยที่จริงผมจะอัดคนเดียว แต่ผมเห็นพวกพี่ๆ นั้นอยู่ใน Discord และกำลังเล่น Tower Defense กันอยู่ ผมก็เลยไปชวนเล่น กลายเป็นว่าจะมีพี่มาเล่นด้วย โดยไม่ได้แจ้ง อันนี้ไม่ได้แจ้งพี่เขาเลยนะก็คือ อาจจะมีพวกคำหยาบคายหรือคำอะไรที่มันไม่ค่อยสุภาพ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่เราใช้กับคนที่สนิทเพื่อนแล้วไม่ก็พี่ที่สนิท ก็ใช้จักรยานในการรับชมกันด้วย แล้วก็มันจะมีบางท่อนเนี่ยที่เสียงอาจจะดับ อันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัว ผมไม่ได้นัดพี่เขาเอาไว้ ก็คือมันจะพูดเรื่องส่วนตัวกันค่อนข้างจะเยอะ แล้วอาจแล้วผมเนี่ยจะเป็นจะต้องแบบให้แบบลดเสียงเบานิดนึง หรือไม่ก็ผมอาจจะปิดเสียงเลยก็ได้ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวคนภายนอกไม่ควรจะรู้สักเท่าไหร่ โอเค ผมเกริ่นแค่นี้แหละ ขอไปดูคลิปให้สนุกแล้วกัน
ไม่ใช่ตะลิหนึ่งสี่สาม
อ่าฮะเข้ามาแล้ว โอเค อินไว้มาแล้วใช่ไหมโอเค มันดูตัวละครได้ไหมเนี่ยดูตัวละครคนอื่นหน่อย
มันมันจะมีคนหนึ่งเสียเสียสละไปปลดที่ต้นเกมไม่ใช่
เอา
อ่ะ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวช่วยกันวาง sniper ไหม
เออพี่กิตใครเข้ามา
ใครอ่ะ ใครไม่รู้เหรอ
เป็นคนในดิสไง
อ๋อ คนในดิสโอเค เริ่มเลย เริ่มเลย
เอ้ยไอ้กิตเออมากันไม่เปิดไมค์เหรอร้อนไม่มีไมค์
เดี๋ยวนะ เอาเอาเราออกไปก่อน ใครเอาดีเจไป ใครเอาดีเจไป
ไอเจเอาไป
โอเค
เดี๋ยวเราคอมมานเดอร์ไป ไอ้มีแทนตรงนี้
เอองั้นก็ช่างมัน อ่ะ รอรอด่านมันเริ่มจะได้วาง sniper เป็นอีเวนต์แรกๆเลยเนี่ยที่ใช้ต้องใช้ sniper อะ
ด่านด่านเริ่มก็เปิดล็อกทีไป ตึง
อ่ะปลดล็อกตรงไหนที่หอคอยอ่ะ อ๋อหอคอยตรงนี้ อ่ะ สร้างหอคอย มามามา sniper วางด้านล่างก่อนแล้วกัน มาปลดที่ไปปลดที่ไป
ปวดที่โคตรเร็วเลยพี่กิตใช่ไหม
เงินหายนะระวังเงินหายหมดนะเนี่ย เอาไว้ยิง เอาไว้ยิงตัวบิน sniper
เอ้ยพี่กิตพี่กิต logic เกมนี้ก็คือไอ้นั่นอ่ะอ่าอะไรวะเมง Barrett ต้องยิงชักอ่ะใช่ไหมพี่กิตโคตรเลยอะ
เบ Barrett ต้องชักอะ ที่จริงมันไม่ต้องชักก็ได้นะ Barrett อะ
ใช่มี semi ได้เลย
Barrett มือ Barrett มือสองป่ะเนี่ย
เฮ้ยจริง Barrett Barrett จีน
Barrett มือ
ไม่อะที่ที่ต้อง Barrett Free Fire ตี Barrett Free Fire
โอ้โหแม่งโอ้โหเจาะ ice wall นี่ด้วยอะ
สับ สับ โอ้ยไม่จริงๆมันควรจะยิงไอ้วอลนัดเดียวทะลุด้วยซ้ำอ่ะบาเลตอ่ะ
ไม่อย่าว่าแต่ Barrett เลยเอดับด้วยเอดับ เอดับก็ควรจะทะลุได้นะ
เอเอดับแม่งแรงกว่าบาเลตไอ้
อืม
จริงโคตรงงอ่ะ Free Fire อ่ะ
เพราะที่นี่คือ Free Fire
อ่ามีการชักด้วยโอเคอันนี้ไม่ใช่ทำดี
แล้วหน้า tower มันเปลี่ยนอ่ะไม่เท่เลยอ่ะอยากได้หน้ายิ้มเหมือนเดิมอ่ะ สถุน
เออยังไม่เอาแบบไม่มีหน้าทำมาทัน
อะอะไร ดุลอ๋อสมดุลอ๋อสมดุลอ่านยังไงเป็นสถุนวะเนี่ย
สะทุน
อ่านยังไงเป็นสถุน
อ่าตีไม่อัพ sniper เหรอตีไม่อัพเหรอ
สแปมไปก่อนเดี๋ยวค่อยอัพตอนตัวบินไอตัวบินมา
ได้ได้
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ tower ใช่ไหม เออนี่ tower ตัวบินยังไม่มายังไม่ต้องอัพ
พี่กิตเอ้ยพี่กิตไปฟังเพื่อเรียนรู้การยิงเป็ดนี่แหละเฮ้ยยิงเรียนรู้
เป็นอีเวนท์ที่แบบโหดร้ายมากยิงเป็ดอะ เป็ดออกจะน่ารัก
ใช่
เหลือตัวอะไร
แตก
หมดแล้วใช่ไหม
ถ้ามันกอมันจะหนักกว่านี้
เปิด ใช่
แหวกตัวบินยังไม่มาโอเค เอ้ยอัพอัพรอดีกว่าไม่รู้ตัวบินมาเว็บไหน
อัพอัพรอไปเลย
ที่เห็นนะเขาอัพเขาอัพถึงเวลประมาณเวลสองจากนั้นก็อันนี้เลย
ดีเจเวฟเวฟเดิมเหมือนเดิมอะเจ
ได้ ได้
แหวก
แหวก
ไว้
แหวก <laughs> อย่างชอบเสียงเป็ดเลย เออ
เออ วี พี ซี อะตี ซี ไปกอก ขอบคุณกัน <laughs> ชอบไปกอก
เปิดเพลงไม่ได้แล้วอะ Roblox มัน Roblox มันแบนเพลงอะ
ต้องต้องอัพเองใช่ไหมนักกิจต้องอัพเองอ่ะ
แล้วไม่ก็ต้องเป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์อะ
เพลงเพลงพวกชนิดรีมิกอะไรพวกนี้อะ
เออรีมิกซ์เฮ้ยเดี๋ยวนะดีเคสครับบอลมารีมิกซ์ใช่ไหมเพลงมันอะ
ใช่เอามาดิ
มัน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 เป็นเพลง
เออ
แบบรีมิกเว้ย
ใช่
มันเป็นเพลง
มันเป็นเพลงรีมิกซ์ที่ไม่มีลิขสิทธิ์แต่ search ไปไม่เจอนะ
ของ Stalker ที่มันเป็นเพลงของ
search ไปมันไม่เจอ
Stalker ที่เอามารีมิกใหม่
ใช่
snipe อ่ะอัพเวลสองหมดแล้วใช่ไหม อ่ะครับเวลสอง
ไปจี
เวลสองเวลสองเวลหนึ่ง
อัปเกรด
ใครอัพดีเจวะ เอาสไนยิงเป็ดไอ้ไอ้ตีอันนี้อันนี้เลเมนตันใช่ไหมตีเลเมนตันใช่ไหมไม่ใช่
เอ่อซาโกะป่ะซาโกะ
แอะสไนทุเรศในอาร์เซนอล
เออในอาร์เซนอล damage ละหกสิบต้องเข้าหัวเท่านั้นอะ
จริงแถมยิงได้ด้วยนะใช่ไหมแต่ผมไม่
แต่มัน ยิงไวอยู่
จริง
แต่ยิงไวแต่ยิงไว
ยิงไงยิงไวมากสไนแฟนนอลไฟที่สุดตอนนี้สำหรับฉันก็คือ เอ ดับเบิลยู แหละไม่ เอ ดับเบิลยู ก็บาเลตอะใช้แค่สองตัวนี้แหละ
ใช่สองอย่างเนี่ย
แล้วครับไอ้พวกปืนเก็บเสียงในแฟนนอลฟอไอ้ไอ้ไอ้ปืนเก็บเสียงในอาร์เซนอลคือไม่โคตรกากอะใช่ไหม
อืมใช่ไหม
อืมใช่อะไรมันเก็บเสียงการหมดอะ
ไปอยู่ในน้ำฟอร์อะโคตรเกย์แม่งร้อยตูดกันอะ
Commander เดี๋ยวนะเดี๋ยววาง sniper เดี๋ยวไปวาง commander แล้ว
ได้ได้
ขอ spam snipe ก่อน ไม่
ไม่
ตัวบินมาแล้ว
บอสมาแล้ววิว
ไอเพลงเหมือนคนปวดขี้เลยวะไอ้ปวดขี้
เฮ้ยบอสอ๋อเลือดหกพันโอเคเดินวนอยู่มันเดินวน
ไอ้บอสพันกินอวกาศใช่ เอาแบบ
โดนไอ้เนิร์ดส่งไม้อะ
จริงไอ้เนิร์ด
โอเคแค่นี้ก็จะพอแล้ว snipe commander มา
ดีนะเกมแม่งปรับมาใหม่อะ commander แม่งไม่ทับกัน
ถ้าทับกันก็เรียบร้อย
ใช่ จริงโอ้โห
บายบัฟใส่
แพนกวิน
เพนกวินอวกาศไอ้เหี้ย
โอ้ไม่มัน stun commander ไปอย่างไม่ได้เลย
ตั้งแต่ไม่รู้มันอ่าวิกฤตตัวนี้มันไม่สามารถเข้าฐานได้ใช่ไหมหรือว่าเข้าได้
เข้าได้
เข้าได้ เข้าได้ถึงแม้มีจะมี tower ขวางก็แต่ก็เข้าได้
แต่มันนานมากใช่ไหมวิกฤตตัวจะเข้าใช่ไหมนานมาก
หกครั้งไม่จะเดิน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะลองสังเกตดีๆนะสังเกตที่คอมไอ commander อะไรว่า Boxy Award อ่ะดูตรงนี้นะตรงนี้มันมีเหมือนเอฟเฟกต์ด้วย นะ
ๆนี่
เนี่ยมีเหมือนเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่มันมีเอฟเฟกต์ตอนวาง
ใช่เออแค่นี้เออแต่ก็อันนี้ดี limited ดี
บ็อกซี่ถอย ไม่ไม่ skin ถอย ดินกังๆนี่ skin ถอย
แต่เอ็กซ์ตันละ อ่าไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเอ็กซ์คูชั่นไม่ต้องเก็บเอ็กซ์คูชั่นตันแล้ว
แม่งโดนเนิร์ฟ
Turret ไม่มีใครใช้เลย turret อะ
เออจริง
ไม่มีใครใช้เลยแต่เอามาทำไมไม่รู้
แพง
สามพันอ่ะที่ละสามพันไม่กี่เกียวอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว commander ยิงรัวขึ้นไหม commander อะ
ไม่ได้ใจอ่ะแท็กมันพิมพ์อะไรอ่ะ
เอา stun อีกเออ มาเชื่อวาง minigun แล้ว เอา stun อีกเฮ้ย stun นานนะเนี่ยเป็ดตัวเนี้ย
ไอเป็ดนี่ก็อย่างว่าตีใช่ไหมถึกจังวะ
อืมถึกมากเป็ดแพนกวินเนี่ย
ปกติเล่นกับไอ้โตมันจะมีอะไรหลายอย่างไงที่ล็อกบอสโดยเฉพาะแต่รอบนี้ไม่มีไง
ใช่ แล้วก็กินมา
มันเลยตาย wave สิบสามปกติมันจะต้องตายตั้งแต่ wave สิบเอ็ดแล้ว
ใช่
แต่นี่มาแต่นี่มาดีไงมาดี
แต่ตอนนี้เสียเลือดน้อยมากเราไม่ต้องกินนะเสียเลือดคนน้อยเลย
แต่มันเคลียร์มอนช้า
เริ่ม เริ่มมีพันกว่า ต้องเอา commander แล้ว พี่เจอัพพี่เจตันเลย
ได้ได้
เดี๋ยวเงินห้าพันได้แล้ว
ได้ได้ อีเวนต์นี้โคตรรวยนะไม่ต้องกินนะของเราอ่ะ
ใช่
โอเคอัพตันแล้วใช่ไหมสวย
แล้วดูพวกนี้อ่ะโอ้ ไอ้ฝั่งนู้นไม่มีใครปลดล็อกจริงเด็พี่กิตฝั่งนู้นอ่ะ
ยัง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 ไม่ปลดล็อก เดี๋ยวมันเปลืองตังค์ซะเปล่า
เออนะแป๊บ ถามที่นั่นเป็ดมาจากตั้งเยอะตั้งแยะเนาะอาติไอ้
แล้วทำไมเราต้องมายิงเป็ดด้วยไม่เข้าใจ
หญิงเป็ดเขาทำอะไรวะ
มันโดนไอ้เนิร์ดควบคุมไอ้เนิร์ดที่อยากแก้แค้น
เป็น
ไอ้เนิร์ดที่อยากแก้แค้น
ไอ้เนี่ย อ่าพี่กิตไอ้ในที่มันขับลัคกี้บูมตอนอีเวนต์ใช่ไหมอีเวนต์ไข่
ใช่
ลัคกี้บูม
จริงมันไม่ต้อง skip wave นะอีเวนต์เนี่ยแม่งต้องรอยืดเวลาเอาตังค์อย่างเดียวอะ
ใช่
เออ เลยละหกพันกว่าพันเจ็ดพันนี่แหละ ตอนนี้อีเวนต์นี้มันจะมีใครวางฟาร์มไหมเออเนาะมันจะมีใครจับ
ถ้ามีก็คือแบบหัวร้อนนะถ้ามีอ่ะ
โอเควางไม่ได้
เพื่ออะไร
ไม่ได้วางไม่ได้วางไม่ได้
วางไม่ได้เอาเอาฟาร์มเหรอ
ใช่พี่ลืมมาบอก
เพื่อ
ขี้เกียจเออ
มันมี auto skip ในเกมเนี่ยขี้เกียจ skip เองแล้วเนี่ย
เออ ไอ้ฟาร์มร้องโคตรดังเลยตีมันที่เป็นไร
ใช่
แรปเปอร์ โคตรถึกเลย
พี่กิตเอา commander มาเผื่อเผื่อมัน stun เผื่อไอ้ตรงสามตัวนี้มัน stun
วางไว้คือจะได้ให้เราผิดทาง กด อ่าพี่กิจใช่ไหมวาง Executioner สามมุม สามที่ ที่เราไปวางตรงนี้ได้
อ๋ออ๋อบอสบอสอันนี้บอสทักติก
เว็บหน้าเว็บหน้าเว็บหน้าหรือเปล่า อาตีเลเจอร์อาตีขอที่วางเลเจอร์ตรงนี้หน่อยเยอะเลย
ไม่มันมีหลายที่วางอยู่เดี๋ยว sniper sniper จะขายทิ้งเลยไหมเดี๋ยวจะปล่อยมันไว้ก่อน
ใช่ ขายยังไงก็ได้ไม่ค่อยได้ใช้ละ
แล้วตัวบินอ่ะตัวบินที่มันเยอะๆเนี่ย
เออเนาะงั้นเก็บไว้ก่อน
อย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอารอมันยิงไม่ทัน มันเลือดน้อยก็จริงแต่มันมาเยอะ
โคตรไม่คุ้มอ่ะกระสุนแบบไอ้นัดละร้อยสามร้อยไปยิงไอ้พวกตัวไม่หนึ่งไอ้ตัวเลือดเหลืองก็สอง
อืมเลือดยี่สิบสาม ยังไม่ sniper อย่าพึ่งขาย
มาละเตรียมมาละ เอาไป strong gate ทุกไอ้เลเจอร์ทุกปรับเอทุกตัวปรับเป็น strong gate ทุกคนจำไว้ใช่ไหม
ใช่ปรับเป็นสองเกตแล้วทำไมมันเริ่มแหลกๆไงไม่รู้
ไม่แหลกนะอ๋อนี่ไงที่รู้ที่มันมา
โอ้โอเคไม่แปลกใจ เป็นอีเวนต์แรกๆเลยที่มันแหลก คนที่คอมไม่แรง หลุดหลุดแน่มันต้องมีหลุดแน่
เอเลเจอร์อัพตันละดอกละสามร้อย
เออพอเคลียร์หมดปุ๊บหายแหลกเลย
ใช่โปรเจกต์ตายอย่างเดียว
อืม มาวาง Excel แล้ว
ก็เต้จะอยู่ฉากเปลี่ยนไปใช่ไหมเต้
ฉากมืดขึ้น ดักดูม
มี อุ้ย Excel <laughs> What the fuck เอา Excel โอเคสวยสวย
เดี๋ยววะต้องวาง Excel สี่มุม
ใช้ทุกอย่างก็สี่มุม เอา sniper เก็บไว้อยู่ เก็บไว้เส้นหนึ่งก็ได้ มันมีเอนเนอร์อยู่ข้างในใช่ไหมพี่กิตถ้าสังเกตดีๆอ่ะเนาะ
ตรงไหนอะ อ๋อไอเป็ดเป็ดอ๋อเออใช่เป็ด เป็ดตัวเล็กๆ แต่ล่างมันยังไม่เปิดไง
แต่ปัญหาคือแบบในบ้านพี่คือไม่ฟ้าร้องดังชิบเป่งแล้วพี่โคตรรำคาญเลย โอ้ย อ่าอาเต้เต้เอาเดี๋ยวดูก่อนมีกี่ถึงไหนเอาเอาตรงเอาตรงนี้ออกเอาตรงนี้ออก
ตัวไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงด้านบนใช่ไหม
ใช่ตรงบนจะวางเลเจอร์
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอเปิด commander แป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวงั้นลบด้านล่างออกดีกว่าลบเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะประมาณนี้แล้วก็วางด้านล่างก่อนวางด้านล่างก่อน
ต้องเก็บได้ไหม
ในนี้เดี๋ยวฟาร์มอีเวนต์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปฟาร์ม Engineer เพราะอีเวนต์มันมาแป๊บเดียวไง
ได้
Engineer มันน่าจะอยู่ถาวร ไม่ใช่น่าจะมันอยู่ถาวรเลยแหละ Engineer
เอ
Engineer อยู่ถาวร
โอเคอาทิตย์รู้ได้ไง
รู้ดิเพราะว่ามันน่าจะเหมือน Excel อะ Excel อยู่ถาวรจริงหรือเปล่าล่ะเนี่ยตอนนี้ก็ยังมันขายอยู่เนี่ย Excel อะ
ไอเซลมันมาละตอนแรกๆไอตอนฮาโลวีน
เฮ้ย hardcore ไหมเหรอ hardcore
ไอตอนแรก hardcore นะแล้วมัน bug เว้ยมันเลยเอาไปแก้ bug แล้วก็กลับมาอีกทีฮาโลวีน
เออใช่ แล้วก็อะไรว่า Mecha Blade อะ Machine Blade
ไอ้นั่น bug ของจริงเลย
ไม่ใช่เบ็ด
bug เลยแหละแล้วก็พอแก้เสร็จปุ๊บเอาไปเป็นตัวละครแอดมิน
เกมเป็นตัวแอดมินเยอะกว่าตัวผู้เล่นอีกใช่ไหมน้องอาติ
ตัวแอดมินมีสองตัวเอ้ยมีสามตัวจริง
ตัวเยอะเยอะเยอะ
วอยไมเนอร์
อืมวอยมาเนอร์แต่ก็แต่ก็ไม่มีใครทำเพราะว่ามันไม่ไม่มีใครเอามารีวิวไง
ใช่ มันต้องเป็นบารมีจริงๆถึงจะมารีวิวได้ใช่ไหมเต
ใช่ เพิ่งสังเกตว่า buff ดีเจตรงนี้ไม่ถึงเออช่างมัน เพราะดีเจมีแค่คนเดียว
บอส บอสมันจะบอสมันจะไม่พุ่งชนฐานเลยทีเดียวใช่ไหมเต
ใช่มันจะมันจะค่อยๆพุ่งมาก่อน
เอบอสไม่รีบแล้วก็ไม่รีบด้วยใช่ไหมวิกิตบอสไม่รีบแล้วก็ไม่รีบ
หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยววางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
มันเนี่ยมันชนได้ได้
Excel ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ห้าสิบหกครั้ง ที่ดู
อะไรเนี่ยอะไรวะ อ๋อเป็ดระเบิด
อุ้ยมันเอานี้มาเพิ่ม ที่ดู
นั่นกินดูโอ้โอ้มีสายจากไหนวะเนี่ย ไม่มัน stun หมดเลย
ตัว stun โคตรเยอะใช่ไหมเตเนาะ
ดูดิมัน stun หมดเลยคอมมันเดอร์เปิดไม่ได้ โอเคเปิดได้ละ
ไอเพนกวินเวนไอเพนกวินบิ๊กมัตเตอร์ฟักเกอร์ที่สามตัวใช่ไหมเต
อืม
โอเคเอาเลเจอร์
อัพก่อนอัพเกรดก่อน
อาเตขอที่วางเลเจอร์เพิ่ม
เอ้ยตัวบินสังเกตนะไม่ไม่มาแล้วนะตัวบินเนี่ยตัวบินตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ไม่มาแล้วมาแล้วเต
งั้นก็ขายทิ้งให้หมดเลยแล้วกัน
ใช่ถ้ามันมาก็โดนเล
โอ้มันตันอยู่อะ commander เปิดไม่ได้
ถ้ามันมาก็โดนเลเจอร์ที่จะตายใช่ไหม
เออกว่าจะเปิดได้ หมดยังหมดยังเอาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิด commander
ผมกินไก่ เลือดสี่ร้อยกว่าดักจียูนิต ตายละ
ตายละตายละ
ในอาเตข้างในเอ้ามันหายไปแล้ววะ
หมดแล้วใช่ไหม
อย่าง
เย่ได้สามร้อยห้าสิบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอีเวนท์ที่ผมไปเล่นคืออีเวนต์ของ Tower Defense Event เนี่ยผมว่านะมันไม่ยากไม่ยากเลย ก็สมควรไม่ยากเนาะเพราะมันไม่มีตัวละครอีเวนต์ถ้ามันมีตัวละครอีเวนต์อ่ะผมว่ามันน่าจะยากกว่านี้แต่อีเวนต์เนี่ยมันเก็บแค่ skin สำหรับผมบอก skin มันก็ก็ถือว่าสวยอยู่ ถือว่าสวยไม่เป็นว่าสวยมากนะ จุดเด่นของอีเวนต์นี้หลักๆที่ผมเห็นสองอย่างก็คืออีเวนต์เป็ดกับ Engineer ที่มันเป็นตัวละครใหม่ ส่วนคลิปรีวิว skin กับ Engineer เนี่ยผมไม่ทำเพราะว่ามันเพราะว่ามันจะต้องเก็บ skin อะเก็บนาน และอย่างมีคนทำ skin ไปเยอะแล้วด้วย ส่วน Engineer เนี่ยผมก็กะว่าจะรีวิว แต่ผมว่าไม่รีวิวดีกว่า เพราะว่าผมจะต้องเอาเวลาแหละไปฟาร์ม Engineer เพราะ gem ผมมีนิดเดียวคือพี่จนนั่นแหละ ก็เวลาส่วนใหญ่ของอาทิตย์เนี่ยอาจจะไปลงกับการฟาร์ม hardcore เยอะสักนิดนึง คือ hardcore เนี่ยมันไม่เล่นแบบ สิบ นาทีจบ เล่นประมาณ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ นาทีได้ทีละไม่กี่ gem เอง ส่วนคลิปสอน solo hardcore เนี่ยไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าผมก็เอามาจากของฝรั่งอยู่ดี แค่นี้แหละ bye.